โรงเรียนสุเหร่าสามวา วิชาการงานอาชีพ ป สี่
สวัสดีค่ะ นักเรียนป สี่ ทุกคน สัปดาห์นี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครูในวิชาการงานอาชีพกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นหัวข้อเรื่องมารยาทในการใช้ห้องเรียนนะคะ ซึ่งห้องเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้และใช้ทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างนักเรียนและคุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นห้องเรียนเราใช้กันหลายคน เราก็ควรมีมารยาทหรือข้อตกลงที่ใช้ร่วมกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติไม่ให้เกิดการก่อกวนหรือรบกวนกันในขณะที่เราเรียนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูคลิปวิดีโอที่จะช่วยสอนให้เด็กๆมีมารยาทในการใช้ห้องเรียนขึ้นมานะคะ เด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ การงานอาชีพ
มารยาทในการใช้ห้องเรียน ห้องเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้และทำกิจกรรมของนักเรียน เพื่อนร่วมชั้น และคุณครู การอยู่ร่วมกันในห้องเรียนมีมารยาทที่ควรปฏิบัติต่อกัน ดังนี้ หนึ่ง เข้าเรียนตรงเวลาไม่หนีเรียน สอง ไม่นอนหลับในห้องเรียน สาม ตั้งใจเรียน ถ้ามีข้อสงสัยควรถามครูทันที สี่ ถ้าต้องการถามครูควรยกมือขึ้นก่อน และไม่ควรพูดแทรกขณะที่ครูสอน ห้า ไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนร่วมชั้นเรียนขณะเรียน โดยไม่พูดคุยกันเสียงดัง ไม่ร้องเพลงหรือฟังเพลง ไม่เล่นหรือหยอกล้อกัน งดใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ หก ไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่มในห้องเรียน เจ็ด ไม่ทำงานของวิชาอื่นขณะเรียนอีกวิชาหนึ่ง แปด ไม่ขีดเขียนโต๊ะ เก้าอี้ ผนังห้อง ประตู หน้าต่าง หรือพื้นห้องเรียน เก้า ไม่อ่านหนังสือการ์ตูน หรือนิยายในห้องเรียน สิบ มีน้ำใจต่อเพื่อนในชั้นเรียน เช่น แบ่งปันให้เพื่อนดูหนังสือด้วย เมื่อเพื่อนไม่มีหนังสือเรียน ช่วยกันทำงานกลุ่มด้วยความเต็มใจ เป็นต้น สิบเอ็ด ถ้าออกจากห้องเรียนขณะครูสอนต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้ง สิบสอง เชื่อฟังคำตักเตือนของครู สิบสาม ทำงานส่งครูให้ตรงเวลา
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้เรียนเรื่องมารยาทในการใช้ห้องเรียนกันไปเรียบร้อยแล้ว มารยาทในการใช้ห้องเรียนนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่เด็กๆทุกคนควรปฏิบัตินะคะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆได้เรียนกับคุณครูแล้วจะนำไปใช้ในห้องเรียนของเด็กๆนะคะ แล้วก่อนที่จะจากกันคุณครูก็อยากจะฝากการบ้านไว้นิดนึงนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหนังสือหน้าที่ สามสิบห้า นะคะ ให้เด็กๆทำงานในหน้าหนังสือหน้า สามสิบห้า นะคะ หลังจากนั้นถ่ายภาพแล้วอัพลงอัลบั้มนะคะ เพื่อคุณครูจะตรวจและให้คะแนนนะคะ แล้วส่วนเด็กๆคนไหนที่ยังไม่ทำงานค้างในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะ ให้เด็กๆรีบทำนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ งานก็จะสะสมทำให้เด็กๆทำไม่ทันนะคะ เพราะคุณครูมีคะแนนให้ทุกช่องเลยนะคะ อ่า ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ แล้วเราเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย